สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับมิสเออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องเดิมค่ะ หน่วยการเรียนที่หนึ่งร่างกายของเรา นะคะ ซึ่งร่างกายของเราเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วทั้งหมด สองหัวข้อก็คือส่วนต่างๆของร่างกาย และอวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกถูกต้องไหมคะในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะเรียน ในส่วนของอวัยวะภายนอกก่อนค่ะ อวัยวะภายนอกก่อนนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทบทวนเรื่องเก่ากันก่อนค่ะ อวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในของร่างกายของเรานะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะอ่ะเด็กๆลองชี้ตามเลยค่ะ ตา จมูก คอ แขน ขา ผม หู มือ ส่วนที่ห่อหุ้มร่างกายเรียกว่าผิวหนัง และเท้าค่ะ ส่วนที่เพิ่มเติมที่เราไม่ได้กล่าวมามีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ เช่น คิ้ว ปาก ปากนะคะ อะไรอีกคะ ข้อศอกนะคะ เข่า ข้อมือ ไม่ยากค่ะ เด็กๆ นิ้ว ถูกต้องไหมคะ มีอะไรอีก นิ้วมือก็จะมี อ่า นิ้วมือแล้วก็นิ้วเท้าใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คืออวัยวะภายนอกคร่าวๆค่ะ ส่วนอวัยวะภายในที่เด็กๆเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ เช่น สมอง กระดูก หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ และลำไส้เล็กค่ะ ส่วนนี้เรียกว่าตับนะคะ ส่วนที่ห่อหุ้มที่เป็นกระ กระดูกห่อหุ้มศีรษะของเรา ห่อหุ้มสมองเราจะเรียกว่ากะโหลก ถูกต้องไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมอ่า ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน้าที่ของอวัยวะภายนอกกันก่อนค่ะ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ เด็กๆทราบแล้วว่าอวัยวะแต่ละส่วนอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน และมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรา สันนิษฐานว่า อวัยวะแต่ละส่วน ต้องมีหน้าที่ไม่เหมือนกันแน่นอนเลยค่ะ เป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ให้เด็กๆทดลองและสังเกตการทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ เด็กคนไหนสะดวกทำพร้อมกันไปได้เลยค่ะ กิจกรรมแรก อ่านหนังสือ กิจกรรมที่สอง กินอาหาร กิจกรรมที่สาม ดมดอกไม้ และกิจกรรมที่สี่ เดินตาม อ่า ขอโทษค่ะ เต้นตามเพลงค่ะ ทั้งสี่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ คำถามก็คือ เราใช้อวัยวะใดบ้าง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ กินอาหาร ดมดอกไม้ หรือเต้นตามเพลง และเราใช้กิจกรรม อ่ะ เราใช้อวัยวะเนี้ยทำกิจกรรมอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งแรก เด็กช่วยกันนะคะ เวลาเด็กๆอ่านหนังสือ เด็กๆใช้อะไรบ้างคะ อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆใช้อะไรจับหนังสือ มือถูกต้องไหมคะ อะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ ใช้ตาค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านออกเสียง เด็กๆจะใช้อะไรด้วยคะ ปากค่ะ เก่งมาก ต่อมา มีอะไรอีกไหมคะ ที่ใช้ในการอ่านหนังสือ อ่ะ เรา เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ ต่อมากินอาหาร เด็กๆใช้อะไรในการกินอาหารคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆเห็นได้ชัดเลยคือ เราใช้ปากในการรับประทานอาหารหรือกินอาหารใช่ไหมคะ ใช้อะไรอีกคะ ใช้มือค่ะ ในการหยิบจับอาหารและใช้ตาในการมองอาหารใช่ไหมคะ ต่อมา ดมดอกไม้ค่ะเด็กๆ เราใช้อวัยวะใดบ้างคะ แน่นอนเลยค่ะ จมูกใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วเนาะ จมูกอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้อะไรอีกคะ ใช้ตา และใช้อะไรในการจับคะ ดอก อ๋อ ขอโทษค่ะ <laughs> ใช้มือในการจับดอกไม้นะคะ โอเค ต่อมาเต้นตามเพลงเด็กๆดูค่ะ เราใช้อะไรบ้างคะ ถ้ามีเพลงเราต้องได้ยินเสียงเพลงถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้อะไรเอ่ย ใช้หูค่ะ ใช้อะไรอีกคะ ใช้เท้า หรือขาในการเต้นถูกต้องไหมคะ และใช้ตาในการมอง รวมทั้งใช้แขนขาเนาะ ใช้แขนด้วยนะคะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ สิ่งแรกนะคะ การอ่านหนังสือ เราจะใช้ตาในการมองดู ถูกต้องไหมคะ ใช้มือในการหยิบจับหนังสือ และใช้ปากในการพูดหรืออ่านค่ะ ถูกไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็ก เมื่อสักครู่ที่เด็กๆตอบไป ต่อมากินอาหารเราใช้อะไรคะ ตาในการมองดู ใช้มือในการหยิบจับอาหารและใช้ปากในการการกินขนมหรืออาหารนะคะ กินขนมหรือกินอาหารค่ะ ต่อมาการดมดอกไม้เด็กๆใช้อะไรบ้างคะ ใช้ตาในการมองถูกต้องค่ะ ใช้มือหยิบดอกไม้ถูกต้องไหมคะ และใช้จมูกในการสูดดมค่ะ เราเริ่มมีอวัยวะเพิ่มขึ้นแล้วถูกต้องไหมคะ นั่นคือจมูกค่ะ ใช้ในการสูดดม ต่อมาเต้นตามเพลงนะคะ เราใช้อะไรคะ ใช่ค่ะ ใช้ตาในการมองดู ใช้เท้าหรือขาในการทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวในการเต้นค่ะ ใช้มือเหมือนกันในการเต้นนะคะ ในการเคลื่อนไหว ใช้ปากในการร้องเพลง ถ้าเราร้องเพลงตาม ถ้าเราไม่ได้ร้องเพลง เราก็ไม่ได้ใช้ปากเนาะ ส่วนหูเราไว้ใช้ในการฟังเสียงเพลงค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่าเพลงนี้มีจังหวะอย่างไรและร้องอย่างไรใช่ไหมคะ เราจะได้เต้นถูก เห็นไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลย สรุปค่ะ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกก็คือ เขาบอกว่าอวัยวะแต่ละส่วนมีหน้าที่แตกต่างกัน ซึ่งในการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง จำเป็นต้องใช้อวัยวะหลายส่วน ทำหน้าที่ประกอบกัน ดังนั้นถ้าเราขาดอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งไป จะทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ลำบาก ใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่ค่ะ แต่แล้วเราจะมาดูครั้งหน้านะคะ ว่าถ้าเราขาดอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งไป เราจะทำกิจกรรมลำบากอย่างไรบ้างค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาช่วยกันคิดค่ะ เรามีกิจกรรมอื่นไหมคะ ที่เราใช้อวัยวะที่แตกต่างกันไป เด็กๆช่วยกันมาบอก ช่วยบอกหน่อยค่ะ เอ๊ะเร็วไปนิดนึงค่ะ เช่นอะไรบ้าง นอกจากกินอาหาร นอกจากเต้นตามเพลง นอกจากดมดอกไม้ และนอกจากอ่านหนังสือค่ะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้างคะ เช่น เช่นอะไรเอ่ย นึกไม่ออกใช่ไหมคะ อ่ะ มิสเอยกตัวอย่าง เช่น การขี่จักรยานค่ะ เด็กๆ ใครขี่จักรยานเป็นบ้างเอ่ย การขี่จักรยานเราใช้อะไรบ้างคะเด็กๆ ในการขี่จักรยาน อ่า อันดับแรกเลยนะคะ เช่น เราใช้เท้าใช่ไหมคะในการปั่นใช่ไหมคะ ใช้มือในการจับแฮนด์ของจักรยานใช่ไหมคะ ใช้ตาในการดูทางถูกต้องไหมคะ เก่งมากค่ะ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ มีอะไรอีกไหมคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จริงๆมีกิจกรรมอีกหลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาสรุปค่ะ หน้าที่ของแต่ละส่วนนะคะ อาจจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ถูกต้องไหมคะ มือใช้ในการหยิบจับ หูใช้ในการฟังเสียง จมูกใช้ในการดมกลิ่นและหายใจด้วยค่ะ ตาใช้ในการมองดู ปากใช้ในการกินและพูด เท้าใช้ในเท้าและขาใช้ในการเคลื่อนไหวและการทรงตัวค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ อวัยวะต่างๆ มีหน้าที่แตกต่างกันไป เหมือนที่เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะ สรุปค่ะ อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าเรามีอวัยวะที่หลากหลายและมีหน้าที่แตกต่างกันไปมากขึ้นค่ะ มาดูอันแรกค่ะ ผม ผมนะคะ ใช้ปกคลุมศีรษะค่ะ ป้องกันอันตรายหรือแม้กระทั่งให้ความอบอุ่นใช่ไหมคะ ต่อมาตาใช้ดูสิ่งของต่างๆรอบตัวเราค่ะ จมูกใช้ในการหายใจและดมกลิ่น หูใช้ฟังเสียงต่างๆ มือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ผิวหนังที่ห่อหุ้มของเราร่างกายของเรานะคะ ใช้ปกคลุมร่างกายและควบคุมอุณหภูมิร่างกายค่ะ คอใช้เป็นที่ตั้งและเคลื่อนไหวศีรษะค่ะ เท้าใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว เห็นไหมคะเด็กๆ หลากหลายมากใช่ไหมคะ อวัยวะของเรารวมทั้งหน้าที่ไปด้วย เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆทราบหน้าที่และชนิดของอวัยวะที่เกี่ยวข้องแล้ว เด็กๆจะใช้งานร่างกายหรืออวัยวะของเราได้ถูกวิธีและเป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ อ่า เรามาทบทวนกันนะคะ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วบอกว่าในภาพนี้เป็นอวัยวะใดและมีหน้าที่อย่างไรค่ะ อวัยวะข้อหนึ่ง อวัยวะแรกนี้คืออะไรคะเด็กๆ
มือใช่ไหมคะ มือมีหน้าที่อะไรเอ่ย มือมีหน้าที่ในการหยิบจับค่ะ ข้อที่สอง อวัยวะนี้คือ ปากค่ะ ปากมีหน้าที่ รับประทานอาหารและพูดค่ะ ข้อที่สาม อวัยวะนี้คือ จมูกค่ะ จมูกมีหน้าที่หายใจและดมกลิ่นนะคะ ข้อที่สี่ อวัยวะนี้คือ ตา มีหน้าที่ มองดูค่ะ และข้อห้า อวัยวะนี้คือ หู หูมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ หูมีหน้าที่ในการฟัง และได้ยินเสียงค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย เห็นไหมคะ หน้าที่ของอวัยวะแต่ละส่วนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปค่ะ ให้เด็กๆลองชี้ไปที่อวัยวะของตัวเองแล้วบอกหน้าที่นะคะ ฝึกซ้อมบ่อยๆ ทบทวนบ่อยๆ จะได้เก่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้หน้าที่ของอวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ แล้วสัปดาห์หน้าเด็กๆทราบไหมคะว่า อวัยวะภายในของเราเนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนกัน และอวัยวะภายในของเรามีหน้าที่อย่างไร เราจะไปเรียนในครั้งหน้ากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเก่งมากเลย ไว้พบกันครั้งหน้านะคะ มิสเอมีอะไรดีๆมาให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจ ขอบคุณนะคะเด็กๆที่ตั้งใจและพยายามในทุกๆเรื่องมาด้วยกัน
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ